รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะฮะ ตัวนี้ยี่ห้อ SKYTONE นะฮะ โมเดล เค เอส เอส ที สิบสี่ นะครับ ระบบ Stereo นะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบพกพาง่ายนะฮะ ใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ ถ่านไฟฉายบ้านเราสี่ก้อนใช้งานได้ปกติทดสอบให้แล้วนะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรา เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟแถมให้พร้อมใช้งานนะ เสาวิทยุไม่งอ สภาพดีนะครับ มีรอยนิดหน่อยนะตามกาลเวลานะครับ นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบให้ดูนะฮะ อันนี้ทดสอบจะอธิบายปุ่มให้ อันนี้เป็นวอลลุ่มนะฮะ อันนี้โทนนะครับ อันนี้หูฟังเสียบปกตินะฮะ เลื่อนทางซ้ายนี่เป็นเทป ทางขวาเป็นวิทยุนะฮะ
เมื่อเลิกคิดไปแล้ว
วิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรานะครับ ใช้งานได้ทุกคลื่นนะครับ ฟังได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เดี๋ยวสอบวิทยุนะครับ
รู้ชัดตรงนั้น นั่งนั่งอยู่มีเสียงได้ยินเนาะ
โทนปรับได้ปกตินะฮะ
เสียงเสียงดับแล้วก็ดูก็กลับมาดูพองยุบต่อ
เนี่ยฮะ
แต่เสียงบาง
Full auto stop นะฮะ ตัวนี้ระบบเทป เทปสายพานใหม่นะ ก่อนหน้าก่อนหลังได้ปกติทุกอย่างนะครับ ระบบวิทยุเป็น เอฟ เอ็ม Stereo นะฮะ ติดปกตินะ
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ มีคนที่ขัง
ทดสอบอัดนะฮะ จากจากวิทยุลงเทปนะครับ
นั่งไปบางครั้ง เมื่อยหลัง เมื่อยหนอเมื่อยหนอยืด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 เสร็จแล้วก็กลับมาดูพองยุบต่อ ทำเหมือนแมลงมุมนะโยม
อ่าทดสอบฟังที่อัดของจริงนะครับ เทปก่อนหน้าก่อนหลังได้ปกติทุกอย่างนะฮะ
ไปบางครั้งเมื่อยหลัง
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะฮะ
เมื่อยหนอเมื่อยหนอยืดหนอยืดหนอยืดหนอ
เสียงจะออกไม่ชัดเพราะว่าม้วนเทปผมมันไม่ใช่ม้วนเปล่านะครับเป็นม้วนอัดทับนะครับ
ยืดเสร็จแล้วก็กลับมาดูพองยุบต่อ ทำเหมือนแมลงมุม
เนี่ยเสียงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ
การลำบากไปป่า
เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ สายพานใหม่ก็หน้าก็หลังปกติอัดได้ปกตินะ
หนอ พี่รอยื่นใบสมัคร สมัครเป็นคนรัก
เสียงดีฮะ ตัวนี้เป็นระบบ Stereo นะ
คอยตามพิทักษ์ดวงใจ ไม่หล่อไม่รวย คนสวยจะสนหรือไม่ ยิ้มอีกได้ไหมจะเก็บไปนอนฝัน ทุกคืน
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ